มาครับผู้ชมพามาชมรถเข้าใหม่ครับกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้นะฮะคันนี้เรียกได้ว่าสวยสุดๆได้เป็นหน้าใหม่หน้าหมูป่าเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับคันนี้ Revo สองจุดสี่ Entry ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เพียง เก้าหมื่น กิโลเมตรคุณผู้ชมนะฮะไมล์ เก้าหมื่น นะครับสภาพเหมือนออกห้างมือหนึ่งป้ายแดงนะครับคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับจอกลางระบบทัชสกรีนมีให้เรียบร้อยเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้นะครับเบาะสภาพใหม่กริบเลยผู้ชมรถมือเดียวสภาพสวยสภาพป้ายแดงแบบนี้นะฮะไม่ได้มีมาบ่อยๆครับคันนี้ก็ติดซุ้มโป่งล้อของเดิมโรงงานมาให้เรียบร้อยช่วงล่าง Superflex นะครับใครที่อยากได้คันนี้นะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเดี๋ยวคลิปนี้พาเช็คโครงสร้างแล้วก็รายละเอียดภายนอกภายในกันนะครับใครสนใจครับดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับที่สนใจรถกระบะหารถกระบะไว้ใช้งานนะครับอยู่กับผมท็อปเพชรยนต์ครับในช่องเจ้าชายรถกระบะนั่นเองนะครับพามาชมรถเข้าใหม่ครับสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้คันนี้และได้เป็นปีใหม่หน้าใหม่ด้วยนะครับหน้าหมูป่าคันนี้เลยช่วงล่าง Superflex นะครับคันนี้ Revo สองจุดสี่ Entry นะฮะ Prerunner Double Cab นะครับได้ในโฉมปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองสีบรอนซ์เงินสภาพสวยๆเหมือนออกห้างเหมือนออกจากโชว์รูมป้ายแดงผู้ชมนะครับคันนี้เลขไมล์แค่ เก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับราคาตั้งขายนะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะครับคันนี้พิเศษยังไงนะครับแล้วก็ ฟังก์ชันภายในภายนอกสภาพโครงสร้างเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับคันนี้พิเศษเลยที่จะเห็นหลักๆนะครับนี่เลยฮะ เขาติดซุ้มโป่งล้อมาให้เรียบร้อยนะครับเรียกได้ว่าหล่อจัดๆนะฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime มีมาครบครบแบบนี้ได้เป็นหน้าหมูป่ากระจังหน้าโครเมียมสวยๆนะครับป้ายทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพมหานครนะคุณผู้ชมไม่ไม่ได้ป้ายนี้ไปนะฮะ เหลี่ยมสันคมบอดี้สวยงามครับผิวพรรณเนี่ยเนียนกริบเลยนะครับมีการเก็บงานปรับสภาพมาให้พร้อมใช้งานนะครับคิ้วซุ้มโป่งล้อครับนะฮะเขาติดมาจากศูนย์เลยโตโยต้าเลยนะฮะติดมาเพิ่มเติมนะครับคันนี้พิเศษเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลขไมล์แค่ เก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะเหลี่ยมสันคมด้านข้างสวยๆคุณผู้ชมดูฮะ นะครับสภาพเหมือนเพิ่งออกมาจากโชว์รูมนะครับตัวล้อเนี่ยเขาได้เป็นล้อแม็กนะครับของเดิมจากโรงงานรมดำมาแบบนี้นะฮะได้ปียาง สองพัน อ่ะได้ปียาง สองพันยี่สิบเอ็ด นะผู้ชมนะครับ ขอบ สิบเจ็ด ครับคันนี้นะฮะดอกยางลึกๆได้เป็นยางบลิสโตนเลยนะครับนี่ช่วงล่างก็ทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยโช้คของเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับน็อตไม่มีรอยแกะรอยแงะคุณผู้ชมนะครับสภาพใหม่ๆสวยๆนะครับเดิมๆแบบนี้พี่ๆไม่ควรพลาดเลยนะครับนะกระจกข้างเป็นโครเมียมครับปรับและพับแบบไฟฟ้าเรียบร้อยมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะฮะและคันนี้กระจกพาร์ทเดิมจากโรงงานโตโยต้าติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันนะครับรู้สึกจะหกสิบรอบคันนะครับแล้วก็ติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้ครบถ้วนนะฮะ สองจุดสี่ Entry นะครับสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับเข้ามาแล้วตัวยกสูงนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลขไมล์น้อยปีใหม่ด้วยนะครับมือเปิดเขาเป็นแบบโครเมียมคุณผู้ชมนะฮะภายในสภาพสวยเลยนะครับนี่เบาะไม่มีขาดไม่มีช้ำนะนะครับปีกเบาะเนี่ยนะครับไม่มีช้ำเลยไมล์เก้าหมื่นรถมือเดียวสภาพสวยเดี๋ยวพาเช็คพวกสำเนารถกันด้วยนะครับ นี่ฮะเกียร์ออโต้นะครับไม่ต้องไปเมื่อยเหยียบคลัตช์เลยนะครับและดูโครงสร้างครับนี่น็อตเสาบีนะครับทั้งบนและล่างไม่มีการแกะแงะขันไขขยับนะคุณผู้ชมนะครับเม็ดอาร์คนะฮะนี่ นะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับสวยเดิมนะฮะนะครับไม่มีกลับสีหรือว่ากรอไม้นะครับเรามีการตรวจรถให้จากหน่วยงานภายนอกนะครับถึงสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดครับในส่วนนี้พี่สบายใจได้นะครับพี่ก็จะเห็นสภาพตัวรถนะเดิมๆนะครับกระจกพัดเดิมนะฮะเม็ดอาร์คห้าเม็ดแบบนี้นะครับประตูไม่มีเปลี่ยนมาน็อตเสา B น็อตเสา A ต่างๆนะครับของเดิมไม่มีโดนมานะครับของเรานะคัดรถเข้ามาตั้งแต่จัดซื้อเลยนะครับตั้งแต่ต้นน้ำเลยคุณผู้ชมนะครับนี่นะฮะเม็ดอาร์คสวยเดิมนะครับนี่รถเพิ่งชงเสร็จนะนะครับพวกรอยคราบน้ำอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังหลงเหลืออยู่เลย นะครับรถเพิ่งเข้าใหม่คุณผู้ชมนะครับได้เป็นสภาพแบบว่าเก็บงานมาเรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยนะครับสำหรับสี่ประตูคันนี้นะครับพี่ดูนะด้านหลังเนี่ยภายในกว้างๆเบาะไม่มีขาดไม่มีช้ำนะคุณผู้ชม นะครับเนี่ยนะครับประหยัดจากมือหนึ่งป้ายแดงไปหลายแสนบาทคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ด้านหลังมีที่พักแขนพักศอกวางแก้วได้ นะครับมีตะขอเกี่ยวให้นะฮะด้านบนก็ไม่มีรอยเจิมลงยันใดๆนะครับสบายใจได้เลยนะครับ คันนี้บันไดข้างเหยียบขึ้นประตูเป็นสีดำนะครับสภาพแบบไม่มีรอยบุบรอยยุบเลยนะครับนะได้ของใหม่นะครับรถใหม่ๆไปใช้งานนะครับนี่เขาแต่งเขาติดตรงนี้กรอบนะครับเขาเรียกว่า กรอบที่เปิด เติมน้ำมันนะฝาฝาน้ำมันนะครับนะมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับแล้วก็คิ้วนะฮะซุ้มโป่งล้อนะครับสภาพใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับแต่งเหมือนพวกแบบมินิล็อกโคนะนะครับแล้วก็คันนี้ตัวล้อครับไม่มีรอยเบียดฟุตบาทเลยนะครับช่วงล่างนะแชสซงแชสซีทุกอย่างนะครับไม่มีรอยแกะรอยเสริมนะครับเป็นช่วงล่าง Superflex นะครับก็จะเสริมแหนบมาสามชั้นนะครับเป็นของเดิมโรงงานนะคุณผู้ชมนะครับน็อตไม่มีรอยแกะรอยแงะนะครับแบบนี้เลยนะฮะไม่มีประวัติน้ำท่วมมาคุณผู้ชมนะครับนี่ Prerunner Superflex Suspension นะครับให้การขนของนะการขับขี่นะครับ smooth มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับไฟท้ายของเดิมจากโรงงานครับเป็น แอล อี ดี Light Guiding รูปเลขสามแบบนี้นะครับถือถึงความที่เป็นรุ่นใหม่ๆปีใหม่ๆนั่นเอง นะครับผมว่าโฉมเนี้ยสวยกว่าทาโวอีกนะเอาจริงนะครับแล้วก็ที่สำคัญราคานะครับถูกกว่าแน่นอนนะในส่วนของ part กระบะสวยๆนะครับ ตัว Entry นะครับบริเวณกันชนท้ายเขาจะติดเซ็นเซอร์มาให้นี่ นะครับคันนี้ติดเซ็นเซอร์มาเรียบร้อยแล้วนะ นะครับฝาท้ายก็ไม่มีรอยบุบรอยยุบนะคุณผู้ชมนะครับไม่มีอย่างเดียวกล้องถอยนะครับแต่ว่ามีเซ็นเซอร์มาให้นะฮะและพี่ดูนี่กระบะโอ้โห ไม่มีร่องรอยการขนของหนักมาแต่อย่างใดคุณผู้ชมสภาพใหม่กริบเลยนะฮะและน็อตนี่นะครับไม่มีรอยแกะรอยแงะเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะครับพาเช็คทุกซอกทุกมุมเหมือนพี่ๆเนี่ยมารับชมที่บริษัทเพชรยนต์ด้วยตัวเองนะครับใครอยากเข้ามาดูรถตัวจริงรีบเข้ามาเลยนะครับก่อนที่คันนี้เนี่ยจะติดจองไปก่อนแล้วพี่จะพลาดไป นะครับสภาพใหม่ๆสวยๆ body เดิมๆแบบนี้เลขไมล์หลักหมื่นแบบนี้นะครับแล้วก็ ชุดแต่งนะครับเขาแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยเนี่ยนะครับ พี่ๆต้องรีบเลย นะครับก่อนที่จะพลาดไปนะเพราะว่าเซลล์ของเรามีกว่า ห้าสิบ ท่านคุณผู้ชมขายบนพื้นที่ออนไลน์นะครับสื่อกระจายไปทั่วแน่นอนนะฮะนี่เม็ดอาร์คสวยๆนะครับด้านในก็ไม่มีการกลับสีมานะนะครับยางขอบประตูสภาพใหม่ๆแบบนี้นะฮะมีที่จับขึ้นประตูให้นะครับครบถ้วนเหมือนเดิมคุณผู้ชม นะครับแผ่นรองยางทุกอย่างนะครับทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยนะนี่คันนี้นะครับบันไดข้างก็ฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยบุบรอยยุบนะครับมาดูน็อตกันบ้างนะครับนี่นะดูเช็ครถต้องดูให้รอบคันคุณผู้ชม นะครับเห็นไหมสภาพ body เดิมๆนะโอ้โหผมพูดคำว่าสวยบ่อยมากคุณผู้ชมคันนี้ นะครับใครที่สนใจนะครับจะเอาคันนี้นะครับไปทำมาหากินนะครับไปแบบใช้งานทั่วไปขับขี่ในเมืองขับขี่ทางไกลคันนี้ก็ตอบโจทย์เช่นกันและ Revo นะครับขึ้นชื่อเรื่องการใช้งานที่แกร่งมากๆอึดทนนะครับใช้งานง่ายไม่จุกจิก maintenance ถูกอะไหล่หาง่ายนะครับใครที่สนใจคันนี้นะฮะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับเบาะสภาพภายในนะครับปีกเบาะไม่มีขาดไม่มีช้ำคุณผู้ชมเดินด้ายมาสีขาวแบบนี้นะฮะคันนี้เป็นเบาะผ้านะครับเนื่องจากเป็นตัว Entry นะครับ พวงมาลัย multifunction แบบนี้ครับสั่งการด้วยเสียงได้นะฮะวางสายรับสายโทรศัพท์ได้นะครับและเลขไมล์คันนี้นะครับ เก้าหมื่นหนึ่งพันสี่สิบสอง กิโลเมตรคุณผู้ชมไฟโชว์ไม่มีเลยนะครับนอกจากไฟเบรกมือแล้วก็ไฟน้ำมันนะครับเดี๋ยวเติมให้นะคุณผู้ชมนะครับนี่นะรายละเอียดด้านข้างก็ใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับมีเตือนท่านรอกระจกข้างปรับและพับแบบไฟฟ้ามีให้เรียบร้อยนะครับอ่ะมุดดูด้านล่างนิดนึงนะครับนี่น็อตไม่มีร่องรอยคราบสนิมเกาะติดนะครับนะสบายใจได้นะไม่มีประวัติจมน้ำมาแน่นอนนะครับเราไม่เอารถน้ำท่วมหรือว่ารถที่ย้อมแมวมาขายนั่นเองนะครับ อ่ะมาดูภายในกันนิดนึงนะครับภายในนะครับนี่นะฮะจอกลางได้เป็นระบบทัชสกรีนเรียบร้อยนะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้ฟังเพลงฟังวิทยุได้นะครับแต่ว่าใครที่อยากได้กล้องถอยเพิ่มเติม นะครับสามารถเอาไปติดเองได้นะ สองพัน สามพัน ประมาณนี้นะไม่แพงไม่แพงคุณผู้ชมนะครับติดเองติดเพิ่มได้นะครับด้วย body เดิมๆนะสภาพรถที่นะมาสวยอยู่แล้วนะครับผมอยากให้พี่ๆเนี่ยได้คันนี้ไปนะครับเพราะว่าราคาถูกกว่าตัวมิดนะตัวไฮแน่นอนนะฮะ แอร์นะครับปรับ manual แบบนี้คุณผู้ชมนะครับแล้วก็มีรูเสียบ power outlet ให้ สอง จุดซ้ายขวานะครับเกียร์ออโต้แบบนี้ นะฮะหัวเกียร์ยังไม่ช้ำเลยคุณผู้ชมนะมีโหมดขับขี่ Eco Power Mode มาให้ครบถ้วนนะครับเกียร์ออโต้นะเบรกมือนะครับอยู่ตรงกลางนี่นะครับอ่ะเบรกมือตรงกลางนะครับตรงนี้ก็ นี่เก็บของได้นะฮะด้านบนก็มีที่เก็บแว่นให้ครบถ้วนนะครับนี่นะไฟใช้งานปกตินะ นะบริเวณที่บังแดดพลาสติกยังไม่แกะเลยมีกระจกให้เรียบร้อยบริเวณฝั่งคนนั่งนะครับแล้วก็คันนี้นะบล็อกด้านหน้านะบริเวณคอนโซลนะครับก็มีที่เก็บของได้นะครับนี่นะโอ้โหเล่มคู่มือนะมาเป็นกระตักเลยคุณผู้ชม นะครับมาเป็นกระตักเลยเล่มคู่มือนะรถมือเดียวสภาพสวยๆประวัติศูนย์แน่นๆนะครับรถมีที่มาที่ไปเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับเข้ามาได้ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะครับแต่น่าจะเอาไปสาขาเสรีไทยแล้ว นะครับติดต่อมาได้คุณผู้ชมนะครับดูรถในสต็อกนะครับที่บริษัทเพชรยนต์เนี่ยนะครับจอดเรียงกันประมาณเกือบเกือบห้าร้อยคันนะมีทั้งโซนช่างนะครับโซนตั้งขายนะครับครบถ้วนเลยนะรถหรูรถกระบะนะครับรถเก๋งมีครบเลยนะครับที่มั่นใจเชื่อถือในบริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะเปิดบริการมากว่า ยี่สิบหก ปีนะครับมีถึง สาม สาขา นะครับไม่ต้องกังวลว่านะครับพี่จะไม่ได้รถสวยๆไปนะครับคันนี้รถเดิมๆสภาพสวยๆพร้อมใช้งานเลยนะครับอ่ะ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับและอยากได้คันนี้ทำยังไงหนึ่งเลยนะครับพี่โทรมาปรึกษาผมก่อนนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะครับคอนแทคขึ้นให้แล้วด้านล่างมุมขวานะครับพี่ทำอาชีพอะไรอยู่นะรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่มีผ่อนอะไรอยู่ไหมนะครับแจ้งผมเข้ามาเดี๋ยวผมประเมินเครดิตเบื้องต้นให้นะฮะส่วนใครที่จะซื้อสดนะครับจะซื้อสดเนี่ยนะครับต้องแจ้งไว้ว่าซื้อสดนะมีบวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากราคาป้าย นะครับเพราะว่ารถทุกคันที่เราซื้อเข้ามาเราซื้อเข้ามาจากลานประมูลนะครับเรามีการเสียภาษีให้ลานประมูล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ชัดเจนนะครับทำถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับนะไม่ได้หิ้วรถมานั่นเองนะฮะ อ่ะสำหรับภายในนะครับห้องเครื่องเนี่ยทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยดูแผ่นเพจกันก่อนเลยนะครับ เพจนะครับเพจเดิมนะฮะไม่มีร่องรอยการแกะการแงะคุณผู้ชมเลขตัวเครื่องเลขตัวรถทุกอย่างนะครับตรงเล่มนะฮะแล้วก็คันนี้นะครับคานด้านหน้าคุณผู้ชมรูกลมสวยนะครับไม่มีโดนไม่มีจิ้มมาแน่นอนน็อตไม่เคยแกะนี่ นะครับน็อตไม่มีการแกะขันไขขยับนะคุณผู้ชมนะครับสภาพนี้เลยนะฮะได้สภาพแบบกริบๆแบบนี้นะครับพวกระบบเบรกกรองแอร์กรองอากาศนะครับเดี๋ยวเราตรวจเช็คให้นะครับเขาจะมีช่างจากหน่วยงาน inspection ภายนอกมาตรวจให้ นะครับแล้วก็ของเหลวนะฮะเปลี่ยนให้ทั้งหมดคุณผู้ชมนะครับเครื่องได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลนะครับเครื่องเดิมของ Toyota ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยยกมาไม่เคยแต่งนะครับน็อตบริเวณน็อตข้างเครื่องไม่เคยแกะคุณผู้ชมนะครับไม่มีรอยคราบน้ำมันรั่วเยิ้มรั่วซึม นะครับซื้อไปใช้งานยาวๆนะฮะไม่มีปัญหาไม่จุกจิกแน่นอนนะครับฝาหน้าครับไม่มีร่องรอยการแกะนะครับตาปั๊มโตต้าอยู่ครบแสดงว่าของเดิมโรงงานนะครับลอนขึ้นรูปสวยงามชัดเจนคุณผู้ชมนะครับนี่สติ๊กเกอร์ข้อควรระวังทุกอย่างครบเม็ดอาร์คสวยเดิมนะครับสติ๊กเกอร์รอยเหรียญบาทอยู่ครบเลยนะนี่คันนี้นะครับ คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์แน่นอนนะครับที่พี่จะเสียไป นะครับกับ Revo สองจุดสี่ Entry คันนี้นะฮะได้เป็นตัวยกสูงสิบประตูเกียร์ออโต้ปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง ไปใช้งานนะครับกับราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ตลอดอายุสัญญานานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดใครอยากผ่อนน้อยลงนะครับสามารถดาวน์เข้าเข้ามาได้ไม่ว่ากันนะครับหรือใครมีรถเก่าเอามาตี turn ก็รับ turn เช่นกันนะคุณผู้ชมนะครับง่ายๆสะดวกสบายแบบนี้ยิ่งพี่มีเครดิตนะครับผ่อนรถผ่อนบ้านผ่อนบัตรเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงใช้บัตรประชาชนใบเดียวสามารถยื่นออกรถได้เลย นะครับยิ่งเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆยิ่งออกง่ายนะครับส่วนใครที่มีอาชีพนอกจากนั้นค้าขายเจ้าของกิจการหรืออาชีพอะไรก็สามารถทักสอบถามรายละเอียดได้นะครับออกได้ออกรถได้ทุกอาชีพนะคุณผู้ชมนะครับอขอแค่มี รายได้ที่ตรวจสอบได้นั่นเองนะครับมีเดิน statement อยู่เป็นประจำนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้ช่องเจ้าชายรถกระบะด้วยนะครับส่วนผมท็อปเพชรยนต์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ